สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเราอัปเดตตลาดคริปโตเคอเรนซีกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวซัดกันเลยแล้วกันโหเรียกว่าเมื่อวานมีการพุ่งขึ้นมาแรงมากๆเลย เราเริ่มกันที่บิตคอยน์เลยว่าตอนนี้ผมมองยังไงนะครับอ่ะต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าบิตคอยน์เราอยู่ใน segment ที่จบ correction เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือจบ wave สี่พร้อมที่จะขึ้น wave ห้าตามภาพเลยเนาะก็คือว่ากลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วล่ะนะครับอ่ะเรามาซูมดูว่ามันเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดเป็นขาขึ้นขาขึ้นก็จะประกอบด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ย่อยนะครับปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าเป็นลักษณะของแบบชุดแรก Impulse ชุดที่หนึ่งของ wave ห้านะครับเป็น wave ย่อยของ wave ห้านั่นเอง ซึ่งเป้าหมายผมมองที่ หกหมื่นห้าพัน ก่อนอันนี้คือระยะสั้นๆเลยอันนี้แอบเอาใน Discord เข้ามาบอกใน P เล็กเลยกันเพราะว่าผมเพิ่งวัดไปเมื่อกี้เองนะครับแล้วก็แชร์ไปเมื่อบ่ายนะครับว่าเป้าหมายที่ผมมองใน segment ย่อยๆของ wave ห้าสีขาวเนี่ยขาขึ้นชุดเนี้ยอยู่ที่บริเวณสัก หกหมื่นห้าพันสองร้อย โดยประมาณนะครับก็คือว่ายังคิดว่าขึ้นก่อนอีกนิดนึงแหละเนาะอย่างไรก็ดีอย่าลงมาหลุดบริเวณสัก ห้าหมื่นสี่พัน หรือฐาน wave สี่น้อยตรงนี้ก็แล้วกันสำหรับ Bitcoin นะเรียกว่าแบบสั้นๆกระชับกระชับและกันสำหรับตัว Bitcoin นะเนื่องจากว่าดูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเออไปกันต่อเลย XAU ยู เอส ดี ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าขอทุกคนมาช่วยกันนับกันแบบสดๆเลยแล้วกันเพราะว่ายังไม่ได้ดูมาเหมือนกันเนาะจะขอดูใน time frame สัก day สี่ชั่วโมงแล้วกันนะครับโอ้โหมีการดีดขึ้นกลับรุนแรงมากๆเลยยังคิดว่าชุดนี้เนี่ยยังเป็น correction ของ wave สี่เนาะประกอบด้วยแบบนี้นะนี่ชุดสุดท้ายนะเป็น A B C อาจจะจบ B ตรงนี้ก็ได้หรืออาจจะจบ B แถวๆนี้ก็ได้คิดว่ายังเป็นยังเป็นการที่เด้งเพื่อลงต่ออยู่สำหรับทองคำนะครับโดยมีเป้าหมายอยู่ด้านล่างเนาะสัก สองพันสามร้อยห้าสิบ โดยประมาณจนถึง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับสองเส้นสีเขียวนี่แหละคิดว่า correction ตรงนี้ยังมีโอกาสที่จะยังไม่จบมากกว่านะครับก็ก็ยังให้น้ำหนักเป็นแบบนี้ถามว่ามันขึ้นเลยได้ไหมคือจริงๆมันมีมุมที่ขึ้นเลยได้นะสำหรับ Elliott Wave เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันแล้วกันเพราะอันนี้มันเป็น time frame day เนาะซึ่ง ไอ พี record แบบเนี้ยซึ่งผมจะลงค่อนข้างบ่อยพอสมควรแล้วก็ทองคำเนี่ยผมแวะเวียนมาบ่อยอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมยังให้น้ำหนักเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อก่อนละกันอย่างไรก็ดีอย่า break อย่า break high นี้เนาะซึ่งมันถ้าเกิด break high นี้นี่คือจบเลยนะ high นี้ถามว่าพี่หู break high นั้นใครๆก็รู้ว่าขึ้นเออใช่ผมก็รู้เหมือนทุกคนแหละเพราะผมก็ไม่ได้เก่งกว่าทุกคนสักเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเบรกเนี่ยผมว่า upside ค่อนข้างเยอะพอสมควรยังไงพิจารณาเพิ่มเติมด้วยแล้วกันเนาะเอาเป็นว่ายังมองลงก่อนแต่ถ้าเกิดเบรกเส้นแดงปุ๊บจบเจ้าไม่เล่าหรือสำหรับขาลงครับสำหรับทองคำไปกันต่ออ่ะ AAVE อือหือ มันสุดสวิงลิงโก้เหลือเกินนะ หลังจากที่มันแบบว่า เฮ้ย ไอการลงครั้งนี้เนี่ย มันลงมา ปุ๊บ กระแทกไปเนี่ย ปั๊บ แล้วดีดขึ้นทันทีเลย อันเนี้ยค่อนข้างที่จะงงเนาะ เออ งงไหม ต้องบอกว่างงมากนะครับ แต่ไอเดียยังเป็นอะไรครับ ยังเป็นมองว่าเป็นการ ลงขา C อยู่ดีครับ อันนี้แค่เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของ wave C เนาะ เออ ถ้าเกิดซูม สี่ ชั่วโมงก็จะเห็นว่า เออ อันเนี้ยเริ่มอาจจะเป็น impulse ขาลงของของ wave C ประกอบด้วยอันหนึ่งอาจจะเด้งขึ้น สอง ก่อน แล้วก็ลง สาม สี่ ห้า อันนี้ไอเดียยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ แม้จะมีแบบแท่งกับตัวมหัศจรรย์อยู่ของ AAVE นะอย่างไรก็ดีอย่าเบรกตรงนี้ครับ โอ้โห หนึ่งหนึ่งแปดนะ เออ ใครๆก็รู้นะครับ อ่าเป็นไอเดียแล้วกันยังไงพิจารณาเพิ่มเติมด้วย ฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายยังมองที่แบบต่ำกว่า wave A อ่ะซึ่งผมเห็นเป้าหมายแรกอยู่ที่ประมาณสักหกสิบห้าบาทหกสิบห้าเหรียญเนอะอาจจะลงท่าท่าไหนก็ได้อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับเป็นซิกแซกขึ้นมานะเป็นจบสองแล้วก็ลงสามแล้วก็ขึ้นสี่แล้วก็ลง ห้าแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดนะฮะไอเดียเป็นอย่างนี้เลย นะเป็นอย่างนี้ก็ได้ไม่ผิดนะครับเพราะว่าขาจบของ wave C เนี่ยมันจะเป็นแบบ ending diagonal ก็ได้จะเป็น terminal impulse ก็ได้ไม่มีอะไรผิดถูกไหมครับอ่ะลองพิจารณาเป็นแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับไอเดีย AAVE นั่นเองสามตัวผ่านไปกันต่ออืม ตอนนี้คือแบบ Bitcoin นี่ก็ยังมองว่าแบบขึ้นต่ออีกรอบหนึ่ง AAVE ก็ขึ้นต่ออีกรอบหนึ่งเนาะ มีอะไรอีกไหม ในชุดแบบประหลาดประหลาดผมขอดูใน Discord นิดนึงแล้วกันนะครับ อืมเห็นมีเทรดพวก SUI มานะน้องเป็น day นะ อืม อ่ะใน Discord ว่า SUI มาไปดู SUI กันหน่อยแล้วกัน โอ้โห นี่มันแจ่มแมวตั้งแต่ครั้งนั้นครั้งนั้นผมจำได้มันบวกประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่มันบวกมากี่เปอร์เซ็นต์ละ ตอนนี้แปดสิบแล้วนะคุณพระ นะครับไอเดียของเราคืออะไรครับคือชุดนี้เนี่ยมีโอกาสกลับตัวได้แต่ระวังการพักตัวแถวแถวโซนที่ ที่มี volume เนาะอ่ะเป็น ใช้เป็น fix range เนาะ fix range นี่อ่ะ volume เนี่ยแถวแถวเนี้ยเป็นจุดกอง volume ระวังพักตัวนิดนึงนะครับหลังจากที่ขึ้นมาแรงมากๆเอาเป็นว่าคิดว่าถ้าเกิดแถวนี้ผ่านได้เนี่ยไปไกลนะครับแถวนี้ผ่านได้เนี่ยไปไกล แต่ถ้าเกิดผ่านไม่ได้เนี่ยยังอย่าลงมาหลุดแถวแถวแบบฐานก้อนนี้แล้วกันนะครับอืม เนี่ยเพราะว่าก้อนนี้ดูเหมือนเป็น correction ชุดเล็กๆใน time frame ย่อยนะเอออาจจะเป็นหนึ่ง สองขึ้นสามแล้วตรงนี้อาจจะพักสี่เพื่อขึ้นห้านะครับเอาเป็นว่าก้อนแถวๆเนี้ย ผ่านได้สวยนะครับ สำหรับซุยนี่ ผมวาดภาพเพิ่มเติมให้แล้วกัน อาจจะเป็นเนี่ยหนึ่ง สอง สาม แล้วพักสี่แล้วขึ้นห้าพอถ้าเกิดห้าปุ๊บผ่านชุดนี้ปุ๊บอาจจะเป็นคอลเลกชันชุดหนึ่ง นะครับ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ละ และทีนี้จะเป็นการพักเพื่อไปต่อ นะครับ แต่อย่างไรก็ดีขอผ่านชุดนี้ไปก่อน ไอ้ตรงแบบ ตรงโปรไฟล์ volume หนาๆอย่างเงี้ยอย่างซุยเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างหนาพอสมควรนะสำหรับชุดแถวๆนี้นะ ประมาณสัก ศูนย์จุดแปดห้า เนี่ย ผ่านได้สวยผมขอวาดสีเหลืองไว้แล้วกันนะ เอาเอามาใหม่ดิ ขอเส้นสุดท้ายแล้วกันเนี่ยกล้องนี้ อันเนี้ยชุดเนี้ยแถวเนี้ย ผ่านได้สวย โอเคปะซึ่งมีแนวโน้มดูสวยนะ ผมบอกจริงนะครับสำหรับซุยนะ เออโอเคครับ ประมาณนี้ครับ เออทิศทางดูดีนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ดูไปแล้วครั้งที่แล้วมีอะไรอีกเอ่ย อืม ผมเคยเห็นคนชอบขอไอตัวไอ้นี้มานะ ARB นะ อืม ARB มีการกลับตัวจริงนะ แต่ว่าเป็นการกลับตัวแบบไม่สวยเหมือนเดิมแล้วอ่ะ เพราะว่ามันหลุด มันหลุดภาพที่เรามองกันไว้ตั้งแต่ครั้งก่อนนะครับ อือหือ Bitcoin อย่างนี้ห้าไม่จบ ไม่ดีเลยอ่ะ พอมันตบหลุดโลแล้วไม่ดีเลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะกลับตัวได้ ผมขอต้องเบรกตรงนี้ก่อนนะ ถึงจะสวยนะครับ ถ้าไม่เบรกไม่ดี นะครับ เพราะมันลงมันลึกเกินไป เนาะ อืม แล้วพี่โอ้โหตรงนั้นใครจะไปเอาสั้นๆก่อนได้ไหม สั้นๆเนี่ยผมมองว่า ส่วนตัวนะ ผมไม่ได้เห็นว่าก้อนนี้สวยเท่าไหร่ ยังคิดว่าเป็นการแบบซิกแซกขึ้นแบบ A B C เพื่อลงต่อด้วยซ้ำ นะครับ อย่างไรก็ดีว่าถ้าเกิดหลุดตรงนี้เนี่ย เป็นการ confirm ลงทันทีเลยนะครับ ระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะขึ้นได้อีกกระทอกหนึ่ง เนาะ อ่ะ โดยเป้าหมายอยู่ที่บริเวณนี้นะ ศูนย์จุดหก โดยประมาณ อ่ะ โอเค เงินอัปเดตประมาณนี้แล้วกันสำหรับ อัปทูเดตวันนี้เนาะ ก็เดี๋ยว มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมีมาอัพเรื่อยๆนะ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ